สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ แนะนำของในร้านค้ากันนะครับผมว่าร้านค้าไหนเนี่ยมีของที่น่าสนใจและแนะนำให้ซื้อบ้างนะครับผมซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยก็ได้ขอกันมาให้แนะนำให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแนะนำในเรื่องของไอเทมในร้านค้าที่เราอยากจะแนะนำให้ซื้อกันดีกว่าว่าจะมีชิ้นไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวยังไงอันดับแรกเราก็ต้องเข้าไปที่ร้านค้ากันก่อนเลยละกันนะผมสำหรับตรงนี้เนาะ ในร้านค้าคามาซอนเนี่ยมันก็จะมีหมวดหมู่ในเรื่องของไอเทมหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเงินตราความก้าวหน้าของฮีโร่อุปกรณ์ costume เหรียญม่วงนู่นนี่นั่นไปจนถึงสัญลักษณ์ของนักล่าหรือว่าบอสรัฐนั่นเองเนาะซึ่งในแต่ละหมวดหมู่เองเนี่ยก็จะมีของหลายๆอย่างให้เราได้แลกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว เริ่มจากในเรื่องของแพ็กเกจเองก่อนเลยละกันนะผมซึ่งในแพ็กเกจเนี่ยก็จะไม่พูดถึงอะไรก็แล้วกันนะผมตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าดูตามความเหมาะสมของเราเลยเนาะว่าถ้าหากเรามองว่ามันคุ้มมันก็จะคุ้มแต่ถ้าหากเรามองว่ามันไม่คุ้มมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าถามว่ามีแพ็กเกจอะไรที่แนะนำให้เติมบ้างนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 2 อันด้วยกันที่อยากจะแนะนำให้เติมนะครับผมซึ่งจะมาทุกช่วงเวลาอยู่แล้วนั่นก็คือแพ็กเกจรายเดือนเกี่ยวกับเพชรนะครับผมตรงนี้เลยเนาะแพ็กเกจรายเดือนราคาพิเศษ 1,500 เพชรเติมปุ๊บรับทันที 1,500 เพชรในราคา 110 บาทนะครับและในทุกๆวันเนี่ยก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติมอีกวันละ 100 เป็นจำนวน 30 วัน 10 วัน 1,000 นะครับผม 30 วันก็ 3,000 รวมทั้งหมด 4,500 เพชรซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าในราคา 110 บาทเนี่ย 4,500 เพชรมันคุ้มจริงๆเหรอไปเปิดกาชานิดหน่อยๆมันก็หมดแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในระยะยาวเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมในเรื่องของบางอย่างเองเนี่ยมันก็จะมีการใช้เพชรเฉพาะการเติมเงินเท่านั้นด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกาชาตรงนี้เนาะ กาชาตรงนี้เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีการลดราคาที่เรากดใช้แค่ครั้งละ 100 แคสซึ่งมันก็ถือว่าราคาค่อนข้างถูกเอามานั่งกดเล่นๆทีละครั้งก็ได้หรือในบางทีเองเนี่ยก็จะมีการันตีที่มันจะออกตัวละคร 3 ดาวแน่ๆ 1 ครั้งโดยใช้ 2,700 เพชรตรงนั้นเองก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะให้เรานำมาเปิดได้เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเติมสะสมไว้เถอะแล้วก็เก็บเพชรที่เป็นเพชรในการเติมทิ้งเอาไว้นะครับผมมันก็มีประโยชน์ในการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแพ็กเกจอีกแพ็กเกจหนึ่งซึ่งมันจะอยู่ตรงด้านล่างเลยเนาะแพ็กเกจนี้ก็จะเป็นสมัครสมาชิกรายวันนะฮะผมนี่สมัครสมาชิกคาเฟ่ปราสาทลอยฟ้าทั้งหมด 14 วันด้วยกันนะครับผมซึ่งใน 14 วันเนี่ยจะได้ กาแฟวันละ 100 ถ้วยนะครับผมซึ่งจะมีมูลค่าอยู่ที่ 449 บาท ซึ่งถามว่ามันแพงไหม ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันแพงนะครับผมถ้ามองในมุมมองของการเติมเงินในเกมอื่นๆ แต่ว่า ไอ้นี่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าที่สุดแล้วในเรื่องของการได้รับทรัพยากรมาฟาร์มนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เติมได้ไหม ไม่เติมก็ได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่ายังไงแล้วในทุกๆวันที่เราล็อกอินเข้าเกมเนี่ย เราก็จะได้กาแฟผ่านทางจดหมายอยู่แล้วนะครับผมวันละ2รอบนะฮะ รอบละ 50 พลังงานเนาะ อ่ะก็ตีกลมๆว่า 100 ตรงนี้เองก็เท่ากับว่าเราก็ได้ของฟรีในราคามูลค่า 450 บาทได้ในทุกๆวันอยู่แล้วตามปกติ แต่เพียงแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะได้เป็นกาแฟเพิ่มเติมขึ้นมา เผื่อว่าเราฟาร์มเยอะเราอยากจะเก่งไวก็เติมเอาไว้ก็ได้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงอื่นแล้วละกันนะครับผมจบในเรื่องของหมวดตรงนี้ละกันเนาะที่เหลือมันจะเป็นตามเทศกาลนู่นนี่นั่นต่างๆ ก็ดูตามความคุ้มค่าของเราละกันว่าอยากจะเติมหรือไม่เติมนะฮะถัดมาในเรื่องของร้านค้าเงินตราตรงนี้เองเนี่ยจะมีแค่ในเรื่องของการเติมกาแฟและการเติมเงินอัญมณี ก็ถ้าแบบอย่างที่บอกไปเนาะ1เดือน 4,500 เพชรถ้ามาเติมตรงนี้เนี่ย 4,500 เพชรเนี่ยมันราคา 1,000 บาทเลยเนาะ ถูกกว่าประมาณ 10 เท่าเลยนะครับแนะนำว่าตรงนั้นไปเติมเลยดีกว่าเนาะตรงนี้ก็ข้ามไปแล้วกัน กาแฟถ้าจะกดได้แนะนำว่ากดแค่วันละถ้วยพอเนาะก็คือกดวันละ 50 นะครับผมกดแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วไม่ต้องกดเยอะเนาะถัดมาความก้าวหน้าของฮีโร่ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญก่อนเลยละกันที่จะพูดถึงเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีของอย่างหนึ่งที่ควรจะซื้อทุกสัปดาห์ สัปดาห์นึงจะมีแค่ 3 ชิ้น ก็จะเป็นหินปลุกพลังในตำนาน ตรงนี้เป็นหินที่หายากและต้องใช้ในการปลุกคุณสมบัติเฉพาะของตัวละครตอน 4 ดาว 5 ดาวนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยควรจะมาซื้อทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 3 ก้อน เป็นสิ่งแรกเลยที่แนะนำนะฮะ ถัดมาไอเทมอื่นๆนะฮะผมของที่แลกด้วยคิ้วสีทองนะฮะจะมีกล่องวิวัฒนาการขั้นสูงตามธาตุต่างๆ และกล่องวิวัฒนาการขั้นต่ำตามธาตุต่างๆ ซึ่ง 2 กล่องนี้มีความแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็นกล่องขั้นสูงจะได้เศษตัวละครที่เป็นธาตุนั้นๆ ตัว 3 ดาวทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนธาตุขั้นต่ำเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะออก 3 ดาวด้วยแต่ออก 2 ดาวมากกว่านะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็ลองซื้อตามความเหมาะสมแล้วกัน แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อขั้นต่ำสักเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราไปฟาร์มตัวละคร 3 ดาวในด่านรอยแยก มันได้ตัวละคร 2 ดาวล้นแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าหากจะรีบอัพตัวไหนจริงๆ ก็ลองมาเปิดดูก็ได้นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ สมมติว่าผมต้องการเปิดธาตุมืด ผมอยากอัพธาตุมืดมากๆเลย ก็ลองเปิดดูไปสักกล่องนึงละกันเนาะ ก็จะได้ของตามนี้ และจะได้ตัวละครที่เรายังไม่มีอีกด้วยนะครับ คือตัวไหนที่เรายังไม่ครบ 3 ดาวมันก็จะได้ตัวนั้นแหละนะ ตามนั้นเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ส่วนในเรื่องของชิ้นส่วนดวงดาวกับหินวิวัฒนาการแห่งฝันไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้เศษในการปลูกพลังฮีโร่นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือข้ามไปเลยเนาะ ถัดมาในเรื่องของเศษตัวละครต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวละคร 3 ดาว ที่มันใช้หินอันนี้เนาะคริสตัลฮีโร่นะครับผมแห่งฝัน ตรงนี้เองเนี่ย ใช้ไปเลยนะครับ มีเท่าไหร่ใช้ไปเลย อยากทำตัวไหนซื้อไปเลย อยากเร่งตัวไหนให้มันขึ้น 5 ดาวเร็วๆ ซื้อไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจว่าของตัวนี้มันคุ้มไหม เพราะว่าหินวิวัฒนาการแห่งฝันเนี่ยมันเอาไว้ซื้อเศษฮีโร่โดยเฉพาะอยู่แล้ว และแนะนำว่าควรซื้อฮีโร่3ดาวเท่านั้นนะครับผมส่วนฮีโร่ตัว 2 ดาวเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันฟาร์มได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะซื้อก็คือซื้อพวก 3 ดาวไปเลยเนาะ หลักๆก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผมในเรื่องของความก้าวหน้าของฮีโร่เนาะ ยิ่งเป็นเศษ 1 ดาวเนี่ยยิ่งไม่แนะนำให้ซื้อเลย เพราะว่าฟาร์มยังไงก็ล้นอยู่ดีนะครับ อ่ะถัดมาก็ในหน้าของอุปกรณ์ ซึ่งในหน้าของอุปกรณ์เนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เองเนี่ยไม่ใช่จุดที่อยากจะแนะนำให้ซื้อสักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าถ้าเราต้องการจะซื้อเนาะก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับผมหากต้องการจะซื้อก็ซื้อได้เหมือนกัน และจะซื้ออะไรบ้าง หลักๆเลยในการซื้อตรงนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือซื้อไอเทมที่เรายังไม่มีในสมุดคอลเลกชัน นะฮะ อันดับที่ 2 ก็คืออยากจะซื้อไอเทมเพิ่มเติมมาใส่ก่อน แต่เอาจริงๆ ใส่อาวุธประจำตัวที่หลุด rate มาของตัวอื่นๆยังดีกว่า หรือว่าคอร์สอัปเกรดตรงนี้เนี่ยจะซื้อก็ไม่ซื้อก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยเนาะ ในนี้มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากมายขนาดนั้น ยกเว้นเครื่องประดับบางอันที่อาจจะเอาไปซื้อแล้วก็ใส่ได้ก่อน เพราะบางอันเนี่ยมันก็มี option ที่น่าสนใจอยู่อย่างเช่นพวก option ที่เพิ่ม ATK เอาไปให้ตัวละครบางตัวก่อน หรือของพวกนี้ที่เป็นดาวเขียว จริงๆ พวกนี้เองเนี่ยมันก็หาได้ง่ายนะครับผมไม่ได้หายากขนาดนั้นเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เอง แล้วก็มันไม่ใช่อาวุธเฉพาะตัวเนาะและสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการ์ดซื้อนะครับผมในเรื่องของการ์ดเนี่ยซื้อทั้งหมดเลยทั้ง 2 อันก็คือมีแค่ 2 อันนี้แหละ แล้วก็อ่ะบางคนอาจจะเล่นเจ้าหญิงในอนาคตก็แนะนำว่าซื้อโล่รอยยิ้มของอัมพบาไปใส่ก่อนก็ได้ ในกรณียังไม่มีโล่กระจกในการใช้งานนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เอาไว้ใช้งานทดแทนได้ก่อนในการเร่ง skill ให้กับตัวละครได้เร็วขึ้นได้ดียิ่งขึ้นเนาะ อ่ะถัดมาในเรื่องของ costume ฮีโร่และ costume อุปกรณ์ ตรงนี้ก็จะพูดเหมากันเลยละกันนะครับผม2อย่างนี้ 2 อย่างนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าหากว่ามีตัวละครที่ถูกใจและอยากจะซื้อจริงๆ แต่รู้สึกว่ามันซื้อแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่า บอกตามตรงไม่ว่าจะซื้อยังไงก็คุ้มนะครับผมทั้ง costume ฮีโร่และ costume อุปกรณ์เลย เพราะว่า costume ฮีโร่และ costume อุปกรณ์เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยส่งเสริมให้กับการปลดล็อกสมุดของเราด้วย ซึ่งถ้าหากว่า costume ตัวไหนเราเคยมีอยู่แล้ว มันก็จะขึ้นว่าโซเอาหรือว่าไอเทมชิ้นนั้นหมดในตลาดไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะซื้อไอเทมซ้ำไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในหน้าสมุดตัวละครกันนะ สมุดความรู้มันบวกอะไรบ้างเกี่ยวกับแฟชั่น ชุด costume ฮีโร่เมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะได้ในเรื่องของพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเยอะขึ้น ส่วน costume อุปกรณ์ก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยิ่งสะสมเยอะยิ่งมีเยอะนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ช่วยถึกขึ้น และตีแรงขึ้นอีกด้วย ส่วน super costume เนี่ยก็จะไม่พูดถึงละกันนะครับผมข้ามไปเลยละกัน ในเรื่องของ super costume เอาจริงๆก็เหมือนกับ costume ฮีโร่และ costume อุปกรณ์เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยมันโอกาสได้ซ้ำน้อยและวิธีการหา super costume เนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดถึงทีละกันทีหลังแต่เอาเป็นว่าพวกนี้เนี่ยซื้อแค่ตัวที่อยากใช้ก็พอแล้วเนาะ ถัดมาในเรื่องของเหรียญม่วงนะครับผมเหรียญม่วงในทุกๆด่านที่เราเก็บในแต่ละ stage ไม่ว่าจะเป็น world 1 world 2ไปจนถึง world 16มีอันไหนที่ควรจะซื้อไว้บ้างนะครับผมหลักๆเลยจะมี item ที่ควรจะซื้อเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนหรือ world ไหนก็ตามเนาะจะเป็นในเรื่องของเครื่องชงกาแฟอันนี้เลย เครื่องบดกาแฟในทุกๆ world มีให้ซื้อเกือบทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ควรจะซื้อทั้งหมดเท่าที่จะซื้อได้นะครับผมไม่ต้องกักจะซื้อเป็นชิ้นแรกๆเลยนะครับถัดมาก็ในเรื่องของ stamina นะครับผมซื้อ stamina เพื่อที่จะนำมาฟาร์มทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นหลักๆก็จะเป็น2อันนี้ส่วน item อื่นๆเนี่ย ที่มันเป็นเศษฮีโร่ตัวละคร2ดาวกล่องธาตุอย่างที่บอกไปกล่องธาตุก่อนหน้านี้เนาะก็จะเป็นกล่องธาตุที่แบบ drop ฮีโร่ตามธาตุนั้นๆนะครับผมแล้วก็เศษตัวละคร2ดาว จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ถ้ามันเหลือจะซื้อก็ได้แต่ถ้ามันไม่เหลือก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนั้นแหละ อ่ะแล้วนอกจากนี้เองจะมีอะไรอีกบ้างนะครับผมที่เหลือมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วอย่างเหรียญกิจกรรมบางอันค้อนตีบวกจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ถ้าเหลือก็ซื้อไปเอาไว้ตีบวกเนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับส่วนพวก เศษในเรื่องของจากกิจกรรมเนี่ยก็จะมีของให้ซื้ออยู่เหมือนกันอย่างเช่นหินเปลี่ยน option อันนี้ก็ควรจะซื้อนะครับผมซื้อไว้ก็ไม่ได้เสียหายเก็บไว้ตี option ถึงแม้ว่าจะมีแค่ครั้งเดียวก็กดไปเถอะอ่ะชิ้นส่วนกาแฟชิ้นส่วนดวงดาวอันนี้ก็ซื้อไปเหมือนกันนะครับผมเป็นของที่ควรซื้อกาแฟเองก็ควรจะซื้อเหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีอีกบางอย่างละกันเนาะที่มีจาก ดันกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมก็จะมีพวก costume 2ชุดตามนี้เลย อัศวินเทพธิดาและอัศวินซักคิบัตคาเฟ่ก็อย่างที่บอกไปว่า costume ช่วยเพิ่มสมุดสะสม costume จะทำให้เราเก่งขึ้นอันนี้ก็ควรจะซื้อนะฮะ ในเรื่องของร้านค้าไมเลต ร้านค้าไมเลตตรงนี้จะมีของอยู่ไม่กี่อย่างที่แนะนำให้ซื้อซึ่งจะมีของประจำสัปดาห์อยู่ทั้งหมด4อย่างด้วยกันก็จะเป็นกล่องปริศนามหากาพย์ตรงนี้กับค้อนเขียวมหากาพย์และกล่องอุปกรณ์ตำนาน100นะครับผม หลักๆเลยนะครับผมในกล่องอุปกรณ์มหากาพย์ตรงนี้เนี่ยเป็นเวลา1เดือนเนาะควรจะซื้อ นะครับผมอันเนี้ยควรจะซื้อไปเลยเพื่อที่จะสุ่มให้ได้ item ของตัวละครที่เราต้องการนะครับผมหรือ item ตัวที่เรายังไม่ได้มีหรือว่าเอาไปข้ามขีดจำกัดของ item ตัวที่เราที่มีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ซื้อ2ก็คือกล่องอุปกรณ์เฉพาะตัวตำนานตรงนี้เนี่ยควรจะซื้อทิ้งเอาไว้เพราะว่าตอนนี้มีฮีโร่บางตัวที่ขึ้นดาวเขียวได้แล้วและในอนาคตคิดว่าจะมีฮีโร่ดาวเขียวที่เพิ่มขึ้นมาอีกทยอยเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็ควรจะซื้อไว้เหมือนกันเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำพวกอาวุธประจำตัวของฮีโร่2ดาวหลายๆตัวทิ้งไว้ก่อนก่อนที่มันจะดาวเขียว พอมันมาเสร็จแล้วเป็นดาวเขียวแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากทำเลื่อนขั้น 5/5 หลังจากนี้นะครับผมก็ทำไปก่อนเลย ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือค้อนเขียวในรายสัปดาห์ค้อนเขียวในรายสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์นึงมันซื้อได้ทั้งหมด3อัน ซึ่งพูดตามตรงว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ ถึงแม้ว่าเป็นผู้เล่นระดับสูงแล้วก็อาจจะทำยากอยู่เหมือนกันที่จะซื้อทั้งหมด3อัน แต่ขั้นต่ำซื้อได้สัปดาห์ละ1อันแน่นอนนะครับผมถ้าหากว่า active ในการเล่นหน่อยนะครับตรงนี้เองเนี่ยทำได้เลยเนาะ ส่วนที่เหลือตัวไม่เล็ดนะครับผมแลกตัวละครหรือแลกอุปกรณ์สวมใส่เฉพาะตัวเนี่ยแล้วแต่เราเลยละกันนะครับผมพิจารณาเอาเองว่าอยากจะได้ตัวไหน หรือว่าอยากจะได้อาวุธประจำตัวของตัวไหน หลักๆให้มองในเรื่องของอาวุธก่อนเป็นอันดับแรก แต่ถ้าเรามีอาวุธประจำตัวอยู่แล้ว แต่เราอยากจะได้ตัวละครตัวนั้นมาด้วย และจำเป็นต้องรีบใช้งานจริงๆ ก็สามารถแลกเป็นตัวละครมาได้เหมือนกัน แต่ในกรณีที่มันไม่ได้รีบใช้งานจริงๆ หรือแบบต่อให้ได้มาก็ยังไม่ได้ปั้นอยู่ดี ไม่แนะนำให้ซื้อสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าพอถึงฉากที่แบบเราต้องแบบรีบเอามารีบทำจริงๆเนี่ยค่อยแลกตัวละครละกันนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยก็ถ้ามีตัวละครอยู่แล้วแลกมาได้เลยเนาะแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยไม่เสียหายอะไรนะครับ อ่ะในเรื่องของ3ดาวเนาะ2ดาวก็มีเหมือนกันนะฮะ2ดาวเองก็คล้ายๆกันเลย2ดาวเนี่ยคล้ายๆกับตัวละครเนาะถ้าหากว่ามันไม่จำเป็นต้องรีบใช้ขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบมา แต่ถ้าแบบ จำเป็นต้องรีบใช้แล้วเนี่ยก็แลกมาเลยก็ได้นะครับ หลักๆก็เหมือนกันเนาะ ต่อไปในร้านค้าเหรียญต่อสู้มันจะได้เหรียญต่อสู้เนี่ยจาก arena ทั้งหมดเลย ซึ่งหลักๆตรงนี้เองเนี่ยจะมีของแนะนำอยู่ไม่กี่อัน อันดับแรกในเรื่องของหินล็อก option ตรงนี้เนี่ยควรจะซื้อบ่อยๆ และซื้อตลอด เพื่อที่จะล็อก option เวลาเราไปรี option เนี่ยมันจะทำให้ option แต่ละ option ของตัวละครหรืออาวุธแต่ละอันเนี่ยมันไปถึงระดับสูงสุดที่ควรจะเป็นได้ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าช่องไหนที่เราล็อกไปแล้วนะครับมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะแล้วล็อกครั้งเดียวก็คือจบเลย แต่ใช้หินค่อนข้างเยอะมาก ถัดมาก็จะมีในเรื่องของสร้อยต่างๆ ก็จะเป็นสร้อยมิโนทอร์แล้วก็สร้อยแพนด้านะครับ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้ แล้วก็ costume ตรงนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ย costume ก็ควรจะซื้ออยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ควรจะทำในเรื่องของเครื่องประดับก่อน อย่างเช่นสร้อยตรงนี้เป็นต้น เข็มกลัดแพนด้าคลั่งเหมาะกับตัวละครสายแท้งทุกตัว แนะนำว่าตัวละครสายแท้งควรซื้อสิ่งนี้ก่อนเป็นอันดับแรก ซื้อทั้งหมด 5 อันนะครับผมรวมทั้งหมดตัวอันหลักด้วยก็กลายเป็น 6 อัน เพื่อที่จะขึ้นขีดจำกัด 5/5 ก่อน จะทำให้ตัวแท้งของคุณเนี่ยเก่งมาก ถึกมาก แล้วก็ตายยากมากอีกด้วยนะครับสร้อยอันนี้จะเป็นอันแรกที่แนะนำส่วนอันที่2สร้อยคอมิโนทอร์เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของตัวละครที่เป็นตัว skill แล้วก็ตัวตีตามธาตุแล้วก็ควรจะเป็นตัวที่เป็น leader ของทีมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยก็แล้วแต่ความเหมาะสมละกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่มันเป็นสร้อยสำหรับตัวละครที่เป็นสาย damage กึ่งแท้งนะครับสำหรับสร้อยนี้เนาะ ถัดมาในส่วนของชิ้นส่วนกระจกตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะละกันนะครับผมในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ควรจะซื้อในเรื่องของหินเปลี่ยน option เอาไว้ทิ้งเอาไว้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยอย่างเดียวเนาะที่เหลือสร้อยพวกนี้หรือโล่พวกนี้เนี่ยก็ซื้อตามความเหมาะสมอย่างที่บอกไปอันไหนที่เราใช้งานก็ซื้อขึ้น 5/5 ไปเลยอันไหนที่เราไม่ได้ใช้งานก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้โล่กระจกฟาร์มแค่สิ่งที่ต้องใช้ละกันนะฮะถัดมาในเรื่องของร้านค้าฝาขวดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของคามาซอนแล้วเนาะซึ่งคามาซอนเนี่ยก็จะมี item ที่เป็น costume ทั้งหมด3อันด้วยกันเนาะ3อันนี้เลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมีโล่ฝาขวดด้วยโล่ฝาขวดด้วย costume เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ตามนี้เลยนะฮะของที่เป็นหินปลุกพลังเศษชิ้นส่วนคริสตัลฮีโร่นะครับผมนู่นนี่นั่นหินปลุกพลังถ้าเราขาดอันไหนพวกนี้เนี่ยสามารถซื้อได้1ใน2อันนี้เนาะส่วนไอ้พวกที่เหลือเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่เพราะว่ามันฟาร์มหาได้นะครับฟาร์มหาได้ฟาร์มไปเรื่อยๆถ้าไม่รีบก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็ฟาร์มเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ไปมันได้ครบอยู่ดีนะครับแต่2อันนี้มันฟาร์มยากเนาะมันแลกไปได้เลยนะครับ อ่ะส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีอะไรอีกบ้างก็จะมีโล่ Aegis 1อันที่จะเป็นโล่หนึ่งที่มันเพิ่มความถึกให้กับตัวแท้งที่ไม่ได้เป็นตัวนำเอามากๆตัวนี้เองก็เป็นอีกโล่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับตัวละครที่ไม่ใช่ตัวนำหรือตัว leader ของทีมนะครับตัวนี้เองเนี่ยก็แนะนำว่าซื้อติดตัวไว้ได้เพราะมันจะถึกมากจริงๆและสุดท้ายในเรื่องของค้อนการอัปเกรดตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นอันนึงที่แนะนำให้แลกในคามาซอนในกรณีที่เราต้องการเงินหรือทองแบบฉุกเฉินเพราะว่าค้อนอันนี้เนี่ยสามารถนำไปขายได้ในราคาที่ดีอยู่ประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้แพงมากแต่เวลาเราลงทีนึงเนี่ยแต่ละซีซั่นแล้วก็แลกมาเนี่ยมันได้ทีละหลายอันเลยนะครับ50อันหรือว่า100อันเลยทีเดียวเอาไปขายทีนึงได้หลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับหากใครต้องการทองฉุกเฉินหรือว่าค้อนในการเอาไปตีบวกไม่อยากจะผลาญกาแฟกับการลงดันค้อนก็เอามาแลกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมาในเรื่องของ relic โบราณตรงนี้เองเนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่หลักๆน้องๆเขาบอกว่าให้แลกในเรื่องหินอาถรรพ์ขั้นสูงเอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าหินอาถรรพ์ขั้นสูงเนี่ยจะเอาไว้ตีบวกในขั้นถัดๆไปของ relic เนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมขอผ่านไปเลยละกันเพราะผมไม่รู้จริงๆนะเพราะว่ายังเล่นไม่ถึงจุดที่แบบว่าไปไกลมากขนาดนั้นสุดท้ายก็ในเรื่องของสัญลักษณ์ของนักล่าซึ่งจะมีหลายคนถามหาสิ่งนี้กันบ้างบัญชาของเจ้าหญิงซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่นี่ครับถ้าคุณต้องการบัญชาของเจ้าหญิงตรงนี้ซื้อได้เลยนะครับผมเป็นสิ่งหนึ่งที่ซื้อได้ถัดมาอันที่2เหมาะสำหรับตัวละครที่ขึ้นดาวเขียวแล้วผลึกแห่งดวงดาวตรงนี้เนี่ยเอาไว้อัพ skill เฉพาะตัวของตัวละครดาวเขียวก็ควรจะซื้อไว้เหมือนกันนะครับผมที่เหลือก็หิน reset ฮีโร่หากไม่ต้องการเล่นฮีโร่ตัวไหนแล้วจะเก็บแต้ม boss rush มาแลกตรงนี้แล้วก็ไปรีได้หินปลุกพลังในตำนานอันนี้ก็ควรจะซื้อด้วยเหมือนกันปลุกพลังในตำนานก็ควรจะซื้อด้วยเหมือนกันนะครับผมบัญชาเจ้าหญิงยิ่งแบบไอ้นี่มันก็ยิ่งราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็คือซื้อไปเลยเนาะซื้อไปเลยอ่ะถ้าอยากได้เศษตัวละครเพิ่มเอาไปอัพก็ซื้อตรงนี้เอาไปแลกเศษอัพตัวละครนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการ์ดก็อย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของการ์ดก็ควรจะซื้อให้หมดซื้อไปเลยนะครับพวกนี้เองเนี่ยก็จะเป็นของที่จำเป็นอยู่แล้วเนาะส่วนเครื่องประดับต่างๆเนี่ยก็จะมีบางอันที่แนะนำให้ใช้ นะครับผมก็เป็น Sniper Goggle เหมาะสำหรับตัวละครตัวตามเนาะตัวไว้ต่อคอมโบอันนี้เนี่ยเพิ่ม damage เยอะมาก 10% และความเสียหาย skill อีก 12% เป็นไอเทมสำหรับตัวตามเครื่องประดับสำหรับตัวตามเนาะในกรณีที่ไม่มีของดาวเขียวเนาะหรือจะเป็นตัวของ Sharpshooter ก็ได้เหมือนกันฮะ อันนี้เองก็บวกในเรื่องของ Critical และพลังโจมตีเหมือนกัน แต่มันจะรองลงมาจาก Sniper Goggle นะครับผม ก็จะเป็น2 choice หลักๆ ถ้าเราอยากจะทำ4ดาวก็แนะนำอันบนไปเลย แต่ถ้าหากว่ายังต้องการ 3 ดาวอยู่ แบบไม่มีเหรียญเยอะก็เอา Sharpshooter ทำ5/5ไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะส่วนแหวนอันอื่นๆที่เหลือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมตามนี้เลย SP Attack ทำให้การโดนลดพลังโจมตีไร้ผลชาร์จ skill เร็วขึ้นโน่นนี่นั่นตรงนี้เองก็เลือกตามความเหมาะสมละกันเนาะหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในเรื่องของร้านค้าคามาซอน ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะฮะผมยังไงวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดถูกใจช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วย นะครับผมถ้าหากใครต้องการคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์ขอไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะมาทยอยทำให้เรื่อยๆนะฮะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ